ส่งถึงที่นอนจ้า เมนูคนสวยอยากกิน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จังไดจะกินหมด
<laughs> จังได้ที่กินบนปะนะขนาดว่ามาห่อเดียวเลยพี่น้อง พอกันอีกแล้วจ้า คุณย่าอยากกินไอ้มาม่า พี่น้อง นี่ค่ะคลุกใส่ผักเหมือนยำนะแต่ว่า <laughs> ลูกดีเนาะลกใจก่อนพี่น้อง อัน บ่ใส่บักพริกเนาะ ไม่เอาเปรี้ยวแล้วก็สีตัดพี่น้องเพราะว่า ยายบ่มีแขว ต้องทำดีๆเนาะปานีตนิดนึง กับข้าวคุณยายต้องปานีตนิดนึงเด้อ ดูแลใส่ใจทุกขั้นตอนจ้ะพี่น้องจ๋าผักนี่ก็หั่นเป็นน้อยๆค่ะพี่น้องนี่ ค่ะ หั่นเป็นเล็กๆเล็กๆให้เราพี่น้องกินง่ายๆ จากเฮาสิอยู่เราสิอยู่น้ำเฮาเดี๋ยวจากปีเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องดูแลใส่ใจนิดนึง คนพิเศษจากคนพิเศษมีอันนี้สั่นแล้ว ตัดแล้ว นี่ ตัดแล้วสาวสุพรก็จะใส่ผงนัว ผงนัว แล้วก็ ผงปรุงรสนิดนึง เพราะมีรสชาติค่ะพี่น้องค่ะ น้ำตาลโอ้ลืมน้ำปลาพี่น้อง เดี๋ยวคนก่อน คนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินหยังสาวสุพรก็เฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง ให้แต่บอกมาเฮ็ดให้ซุอย่าง ยกเว้นเฮาอย่าใส่พริกให้เพิ่นค่ะ อืม อืม ชิมดูก่อนเฮาใส่ผงปรุงรสอยู่ใหญ่มันเค็ม พอแล้ว ใส่น้ำปลามันจะเค็ม นี่อร่อย <laughs> ตำนี้ก็แซ่บพี่น้องอันนี้เป็นผักบุ้งเลยจ้ะ เป็นผักบุ้งสาวสุพรสับ หั่นฝอยหั่นฝอยหั่นละเอียดน้อยนึง สำหรับคนไม่มีฟันเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นหอมผักชีค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป อาจจะเป็นเมนูธรรมดาได้พี่น้องแต่มันพิเศษหม่องใดบ่พิเศษหม่องใส่ใจจ้าโบ้ย นี่ค่ะ พิเศษต้องใส่ใจให้คุณยายพี่พี่น้อง นี่ค่ะ อืม ให้มันมีสีสันมีผักมีหยังน่ากินแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ใดแต่ไรล่ะพี่น้องสาวสุภาพร แต่กี้เนาะแข็งแรงกว่านี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นไปใส่บาตรยามเช้าซุมื้อซุมื้อค่ะคันสาวสุภาพรกลับเมื่อบานเด้กับข้าวกับน้ำนี่บ่ได้ให้เรายากนำเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะเอาจานมาเทใส่ด้วยพี่น้อง ตาแป๊บนึง มาแล้ว นี่จ้า เมนูของแม่ นี่เมนูเรียกร้องมา นี่จ้ะ เพราะว่าเรากินข้าวบ่ค่อยได้ค่ะพี่น้องค่ะหาเรากินอันนี้หาเรามีแห้งเนาะเราว่าเราอยากกินมาม่าแบบว่าคลุกนะ แล้วก็ ก็เลยคันว่าบ่ตัดเส้นกะย่านเรากินยากก็เลยทุกอย่างก็ต้อง นี่แหละค่ะ ทำละเอียดจักหน่อยนึง อาหารผู้สูงวัย ผู้ใดยังเหลือแม่อยู่ก็ดูแลเพิ่นดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงทางเงินกับเลี้ยงทางใจน่ะ มันมีความหมายต่างกันค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า เสร็จแล้วปื้ยมากินน้ำคุณยายเด้อพี่น้อง